คุณจะต้องออกจากเกวียนก่อน
อ๋อพร้อมกันยังเพื่อนๆเราจะออกไปรบกันแล้ว มา
Grant them no quarter.
เพื่อนเราออกไปรบกันแล้ว
ไปยึดธงกันตอนนี้เป็นสงครามยึดธงอยู่ คุณ จบ
Capture foothold C.
ได้เลย มาแล้วเหรอ
ระวังโดนลุมนะโดนลุมไม่ตายเลย ชาร์จ
จะตาย ไม่รอดแน่
โดนหู
ไอ้ธนูเด็กเตี้ยนี่ไง มันจะรอดไปไหนวะ
กด F กด F ไปที่ธงกด F ไปที่ธงคุณคุ้มกันหน่อย
F ไปที่ธงมีธงมีการทุ่มกัน
ผมหมุนเองผมหมุนเองคุณคุ้มกันด้านหลัง
ด้านหลัง ไหน ไม่มีไม่เจอเอามันมาแล้วมันมาแล้ว
ด้านหน้า มาแล้วมาแล้ว
มาได้ไอเด็กเตี้ย
บวกบวกบวก
ลอยเลยกู
Double kill.
เฮ้ย double kill ว่ะ
มี ฮิวให้อยู่
double kill ว่ะ
มาตาขาวๆเนี่ยคือมีให้
มึงเจอกู เด็กเตี้ย ไอ เอ้ยจะตายโดนลุมยานะ เฮ้ยตกน้ำเอ้ยยังไม่ตาย
โอ้ยหัวแตก
โทษทีข้าตกน้ำเดี๋ยวข้ามาใหม่ มันเอารถอะไรมาไม่รู้
มันมีการสร้างอุปกรณ์ด้วยนะ
นี่ไง อุ้ยมันฟัน
คุณกด Q กด E อะไรได้หมดนะ รถนี่เอาไว้ยิงได้เลยนะ
แตกไปแล้วข้าแตกไปแล้วเพื่อนๆ แล้วจะเกิดยังไงอ่ะ
รอรอรอ
อ๋อ มันไม่มีใครมาชุบข้าแน่ ข้าคงจะต้องตายแล้วแหละเอื้อ
ออกต้องเล่นที่แคบ
เปลี่ยนอาชีพไม่ได้หรอ
Got no plans of losing today.
เหมือนเปลี่ยนไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องเปลี่ยนตอนคุณตาย
They're attacking our foothold.
เฮ้ยมันจะมายึดธงมันยึดธง
กำลังวิ่งไป
คลิกขวาคลิกขวาบล็อกไว้
The enemy is falling back. Press forward.
ดันออกจากสะพานไปดันออกจากสะพาน โอ้ล่วง
มัน ไปไม่ได้ของข้า
Don't envy you.
พวกเจ้าไม่สามารถบุกมายึดธงข้าได้หรอก
เรายึดธงแล้วยึดธงเรายึดได้หมดแล้ว อันนี้ตกจากที่สูงคุณตายเลยนะ
ตายแล้วเหรอทำไมตอนแรกมันไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ไป ไม่ถ้าตกจากที่สูงสูงแบบสูงเยอะๆ
สูงมากใช่ไหม
เออมันตายนะ
ข้าจะบุกเข้าไป
เอามา
มึงเป็นไอ้รถถังเหรอ
กูแตก
ยิงข้าไม่โดนหรอกไอ้รถถัง อุ้ย เอ้ยโทษที
We got ranged enemies.
ข้าบุกยึดบ้านมันเลยแล้วกัน F
คุณอยู่ ไหนเนี่ยตอนนี้
Capturing a foothold.
ยึด B1 อยู่โอ้ยมันฟันมา
อยู่ B2
มันฟันมาโอ้ยโดน แล้วค่ะ
They've taken our foothold. Retreat and regroup.
มันยึดกลับมาแล้วยึดกลับมาแล้ว
ข้าไปตายอยู่ที่ธงมันข้าต้องกลับไปก่อน เรียกอาชีพยังไง
เอาตรงก่อน
กดอะไรวะเนี่ยเลือกอาชีพ
ได้12 วิ
ไม่ได้มันเลือกไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่เห็นจะเลือกอาชีพได้เลย
Got no plans of losing today.
ข้าก็คงต้องเล่นดาบเหมือนเดิม
We are on the defensive.
เลือกได้เดี๋ยวผมยังเลือกได้เลย
Fall back to our foothold.
ไม่รู้ไม่ได้คุณโต๊ด
หมุนอยู่หมุนอยู่หมุนอยู่กันไว้กันไว้
กำลังไปเสริม
เฮ้ยรถมันเอารถที่ไหนมาวะ
นั่นน่ะมันยิงทีเกือบครึ่งหลอดนะผมวิ่งเข้าไปแล้วจะเข้าไปถึงมันไม่ถึงด้วย
รถทำไม
มาเทพเจ้า ตาย
โอ้โหโดน ปืนใหญ่ยิง
เทพเจ้า เทพเจ้าเทพเจ้า
มีคนทุบมีคนทุบ
เอาตายหมดเลยโดนปืนใหญ่ยิงเหรอ กดอะไรวะเนี่ยอยากเปลี่ยนอาชีพแล้ว ไม่ได้กด ESC ก็ไม่ใช่ Space Bar เหรอ ไม่
กดพีหรือเปล่า
P เหรอ ไม่ได้ M ก็ไม่ใช่ R ก็ไม่ได้ไม่รู้ทำอะไรแล้วได้เลือกได้ตัว เดิมแบบนี้
Let's make it count.
แม่งทุบไม่ได้ไอ้ตัวนี้
มันบุกมาจะถึงบ้านอยู่แล้วไม่ตาย
Don't envy you.
You have slain an immortal.
อุ้ยโดนอีกแล้ว
เจ้าเนี่ย มันไม่เก่งพอเลย
Double kill.
Way.
Triple kill.
triple kill ไปเด้ เอาไปจะมา triple kill ไป แล้ว
You are the avatar of death.
ดู นี่ไง
Quadra kill.
ฟอสได้ kill ไป แด้
I'm just racking up kills.
มันจะเก่งอะไรกับกูวะ ดวลดาบได้นะจ๊ะ อีนักธนู มึงไม่รอดแน่
The enemy is falling back. Press forward.
ไปเว้ยบุกอีโน ไอ้นักธนูมันยิงมา แล้ว
We got ranged enemies.
เฮ้อ มึงโดนกูแน่ โดนกูแน่มึง
I am the flame.
โดนกูแน่
ไปเล่นดาบ
โดนกู
ดาบเลย
โดนกูดิอุ้ย ไอหอกมะไอ เฮ้ย
รถคันนี้กระทืบได้แล้วนะรถคันนี้
คุณโต๊ดเราก็ถ้าเราเปลี่ยนร่างไงอะ
Let's make it count.
เปลี่ยนร่างไม่เป็นอ่ะ
ฟันรถได้พัง
กด1เหรอ
ปีป่ะ
ฮะ
ก็เปลี่ยนร่างก็ด้านซ้ายไง
กดเลข3เหรอ
เปลี่ยนอาชีพอะพอคุณตายอะคุณก็กด1 2 3เห็นไหมอ๋อเปลี่ยนร่างเลข1 2 3เปลี่ยนภาษาก่อน
มาตายเจอกูนี่ไง
เกมนี้เปลี่ยนภาษาด้วยนะไม่งั้นกดไม่ได้
ข้าเป็นตัวเทพเจ้าแล้วมาเลย มาเลยไอ้หนู
They're in for it now.
เก่งแค่ไหนล่ะเก่งแค่ไหนล่ะ
Taken our foothold.
แตกหมดละ จ้า
Retreat and regroup.
คุณมาตรง C1 แล้ว
ไม่
The enemy's military strength has been halved.
นี่ไงข้าเป็นเอ้าโดนยิงอ่ะมันปักหัวเลย มันเอาไอ้
We are on the defensive. Fall back to our footholds.
นี่ฟันไวสุดแล้วดาบอะ ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย
แตกแล้วจ้าเอาแตกมันเปลี่ยนอาชีพไม่ได้เนี่ย
ชุบหน่อยเพื่อน
Let's make it count.
ผมลองแล้วไม่รู้เปลี่ยนไง
เนี่ยตอนคุณตายอะคุณให้เลือกด้านซ้ายอยู่
ซ้ายเหรอแล้วมันจะเอาเมาส์ไปเลือก
The enemy is falling back.
ยังไงอ่ะ
Press forward.
ก็ฝั่งซ้ายอะเลือกฮีโร่อะมันจะมีบอกอยู่
The enemy stands
คุณจะเล่นตัวไหน
เหรอโอเคเดี๋ยว ลองตายใหม่อีกทีนึง
powerless before us.
มันบุกมาแล้วข้าเป็นนักดาบข้าไม่กลัวใครทั้งนั้น เราจะวิ่งซิกแซกไปไอ้นักธน
Raven here.
ู
You're welcome.
โอ้ยตายทั้งหมดเนี่ยแหละไม่มีทางเก่งก็ได้นี่ไง ซอด ฟันเด้
Double kill.
double kill เข้าไป
I'm just racking up kills.
โอ้ย มันยิงธนูมาข้าหลบก่อน
Raven here. You're welcome.
คุณโต๊ะทิวได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ผมเล่นตัว
They're shooting at us!
แล้วข้าจะกินเลือดยังไง
รอเลือดมันจะรีเองดีวะรอก่อน
They're shooting at us!
อุ้ย โดนใครยิง
ข้าขอกลับไป regen เลือดก่อนนะเพื่อนๆ ไอ้นั้นไอ้ฮอกนั้น คือเกมนี้พอเก็บไอ้ stamina 100มันก็จะเปลี่ยนร่างได้เนาะ มึงจะทำเพื่อนกูเหรอ
ฆ่ามันฆ่ามันในกันไป
คุณโต๊ด ตามมันอยู่ไอ้นักธนูไอ้เด็กเหี้ย
ตัวนี้มันพิ้วไอ้ตัวนี้มันพิ้ว
Keep it up. We got
มึงตายผมฆ่ามันแล้วไอ้ เด็กเหี้ย
You are the avatar of death.
ธนู ลูกเฮ้ยมันเก่งอะนี่ไง
อุ้ย
นี่ไง
Double
โอ้ยแตกหมด
double kill
I'm just racking up kills.
ไปกลับก่อน
You have vanquished
อุ้ย
กลับทาง
a
โดน
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนธนูธนู
powerful foe.
ผมแตกเลยเหลือเลือด26อ่ะ
Their military strength is nearly
เราต้องไปยึด B2 B1 ให้ได้นั่นน่ะ
คุณ
depleted.
ตรงนั้นไหนวะ
ตัวชุบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ผมเล่นดาบเหมือนคุณโอ้โห
มีคนชุบให้ผมนี่ อ๋อ
Let's have some pain.
กันเพื่อนกันเพื่อน
ค่า regen เลือดได้แล้ว
เลือดมันจะเลือดมัน regen เอง ไอตัวค้อนน่ะ regen ไว
ไม่มีคนชุบได้นี่เพื่อนตายทีมเดียวกันมันก็ชุบได้
มีอาชีพ
Watch out for that one.
ท้าย อาชีพผู้หญิงอะชุบได้
เมื่อกี้ผู้ชายชุบให้ผมนะ
ไออาชีพสุดท้าย โอ้ย
ไม่ไง โดดฟันไปแด้อ๋อเก่งเหรอ เก่งเหรอ
The
ชนะ
ชนะครับ
immortals have favored us this day.
ว้า <laughs> นี่คือการเล่นครั้งแรก อย่างสุดอ่ะ
ให้กดไลค์
Mortals, you have done your kind proud.
ผู้เล่น MVP
อ๋อเขาให้ดูช็อตก่อนเนาะ
ไม่คนนี้เล่นเก่งในแต่ละแมตช์
Cry of terror rings out. You have double kill. Triple kill. Quadra kill.
แต่ ผมก็ force kill นะทำไมผมไม่ติดอ่ะ อ๋อผมอันดับ2ว่ะคุณโต๊ดแต่ผมฆ่าไป12เลยนะเห็นเปล่า
ยังพื้นๆอยู่
มันยังพื้นๆอีกเหรอ
เกมนี้ฆ่าอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์มันต้องแอดทรงแอดซิส
แต่ผมได้2,100แต้มนะคุณโต๊ด
เออนั่นแหละ
อ้าวคุณโต๊ดได้ 1,100เองโถโล
ผมเวล6 เข้าไปเวล6กันแล้ว
อีผมก็เก่งไหมล่ะ
เล่น10เกมได้ชุดมั้ง หรือว่าเลื่อนขั้นเกียร์ก็ไม่รู้